ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องนันสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
ผมยาวหรือยัง
ยังไม่ยาวค่ะ สั้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
<laughs> ครับผมวันนี้นันมีซิงเกิลใหม่มาฝากคุณผู้ฟังด้วย
ใช่ค่ะ
หลังจากซิงเกิลที่แล้วเอาเพลงของพี่ป้อมพี่โตอัศนีมา cover ใหม่
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ก็คือเพลง
ฝืนยิ้มค่ะ
ฝืนยิ้มทำไม
อันนี้เป็นของตัวเองเต็มตัวแล้วค่ะ
ต้องฝืนขนาดนั้นครับนัน
เพราะว่าเรากำลังจะบอกเล่าถึงอีกหนึ่งอารมณ์หนึ่งที่นันรู้สึกว่านันน่าจะถ่ายทอดได้ดี คนก็เลยลองหยิบมาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
เพลงนี้เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห เป็นเพลงที่น่าจะยากที่สุดตั้งแต่เคยร้องมาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเค้นอารมณ์แล้วมันหลายๆอย่าง มันความกดดันด้วยพอเราทำงานกับคนที่เฮ้ยเขาเก่งทั้งนั้นเลย แล้วก็คือทุกคนทุ่มเทให้กับเพลงนี้ของนันมาก แล้วก็สำหรับแล้วมันคือเพลงที่นันประสบความสำเร็จในเรื่องของการเลือกใช้เสียง แล้วก็ทำให้เสียงตัวเองพุ่งขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเห็นพัฒนาการของเรื่องของเสียงชัดเจนค่ะ
อืม แล้วว่าต่างจากเพลงก่อนๆที่เราเคยฟังนันร้องสิ
มากใช่
มันต่างกันยังไงอะครับนัน
คือส่วนตัวนันคิดว่าอาจจะด้วยความที่เพลงเองก็คือทำให้นันโตขึ้นนะคะ
อือหือ
แล้วก็วิธีการร้องที่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ว่าในส่วนที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมันเห็นชัดเจนค่ะ ก็คืออย่างปกตินันจะร้องเพลงสไตล์แบบว่าฟังง่ายๆอย่างร้ายปากเราก็จะแบบว่าเพลินๆเนาะฟังแบบว่าไปทะเลเงี้ยโอเคได้
อืม อ่า ใช่
แต่ว่าเพลงเนี้ยมันคือ อะไรที่ต้องให้คนฟังเนี่ยหลับตาแล้วก็เห็นภาพตามเราให้ได้อะ
อือหือ
เอาอารมณ์ของเราเนี่ยพาคนฟังแบบผ่านเสียงเพลงเราไปให้ได้เงี้ยค่ะ
โปรดิวเซอร์ใครใครอะนัน
โหคนนี้เขาเป็นตัวพ่อของเพลงเศร้านะคะ ก็คือพี่ปอยพัทเทรดค่ะ
อ๋อ โอ้ย
ก็เลยจะต้องเศร้ามากๆตามเขาไปด้วย
ฝากบอกว่าพี่ชอบมาก
ใช่ใช่เพราะว่าเพลงเขาดีนะคะ อย่างขอดาว
<laughs> พี่ชอบขอดาวมาก
เพราะเนาะ ใช่ค่ะ
<laughs> นั่นแหละแล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่ปอย
ก็ตอนแรกก็เกรงเพราะว่าพี่ปอยเนี่ยคือ
อือหือ
<laughs> เหมือนเราจะเห็นบุคลิกหมายถึงว่าแบบเพลงด้วยหลายๆอย่างก็จะแบบเศร้า พี่เขาจะเป็นยังไงนะ จะดูเป็นคนเศร้าๆ จะแบบตลอดเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาได้ร่วมงานกันก็
อืม แล้ว
เราน่าจะไปกันได้ด้วยดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกินนี่เราไปด้วยกันได้ดีมาก
แล้วเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เรื่องอะไรนะเรื่องกิน
กินค่ะ เพลินมากนะคะ
<laughs> มันคืออาหารที่ทำให้เส้นเสียงดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ไปปกติเวลาไปห้องอัดที่บ้านของพี่ปอยก็จะแบบว่าของกินเต็มตลอด
ก็ไม่ของกินอยู่ในห้องอ่านนะไม่ใช่ห้องครัวนะ
โอ้โห แทบจะแบบว่านอนกินนอนที่นู่นเลยค่ะ ห้องอัด
<laughs> กินด้วยอัดไปด้วย
6 วันสำหรับการอัดเพลงนี้เลยค่ะ
เพลงเดียวเนี่ยนะ6 วัน
ใช่
โอ้ทำไมใช้เวลานานจังก็
เพราะว่าตอนแรกสารภาพตามตรงว่า
เดี๋ยวนะนานแป๊บหนึ่งมัวแต่กิน
<laughs> อาจจะใช่ข้อหนึ่ง อันที่สองคือร้องยังไม่ได้
<laughs>
เพราะว่า <laughs> อาจจะมัวแต่กิน
มัวแต่กิน
อันนี้ก็อาจจะใช่ คือ
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
มันยากนะคะ กับเพลงนี้ในส่วนตัวนั้นคิดว่า เราจะร้องแบบเดิมๆเนี่ย มันจะไม่น่าสนใจเลย
อืม
ฉะนั้นมันต้องถูกเหมือนกับว่าพุชในเรื่องของอารมณ์ที่นั่นปกติเราจะแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าแววตา ทีนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นผ่านเสียงเพลงมั้งละ เฮ้ยมันยากนะมันยากที่จะแบบถ่ายทอดโดยที่ให้คนฟังเนี่ยนะแบบไปกับเราได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ก็มีการคุยกับน้าปอยบ่อยพอสมควรค่ะว่าเราจะทำยังไงดีให้ตรงนี้มันออกมา แล้วแรกๆเนี่ยมันก็เป็นคนที่เกรงกับห้องอัดมาก
อืม
เพราะว่าเวลาอัดเพลงเนี่ย
อา
คือมันจะชัดมากค่ะ เสียงเราข้อบกพร่อง
เหมือนได้ยินทุกอย่าง
ข้อที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย มันก็จะออกมาทำให้เราแบบกวนใจแล้วก็ร้องได้ไม่ดีค่ะ
อืม 6วันโอ้โฮใช้เวลานานมาก6วันนี้คือต่อเนื่องไหมอาวันแรกได้ท่อน A วันที่2 ได้
ไม่ต่อเนื่องกันแต่ว่าเหมือนกับว่าวันแรกเสร็จปุ๊บสมมติว่าอัดวันพุธเฮ้ยวันนี้ยังไม่ดีนะ
อืม
อ่านได้อีกทีวันศุกร์ศุกร์ยังไม่โอเควันจันทร์มันจะเป็นลักษณะของการที่ ให้เวลาเราด้วยในการไปทำการบ้านมาก่อนว่ามันจะได้พัฒนาขึ้นจริงๆค่ะ
ก็เลยสรุปก็คือจนได้สิ่งที่ดีที่สุด
จนได้ใช่
มีส่วนร่วมอะไรบ้างอะ
มีส่วนร่วมข้อแรกคือเพลงเนี้ย ปกติ นักร้องนะคะทั่วไปว่าก็คงโอเคเรามีหน้าที่ร้องเพลงแล้วก็ร้อง
อา
แต่ว่า สำหรับเพลงนี้นะคะโปรโมเตอร์พี่ตั๊ดเนี่ยเขาก็อยากให้นันเนี่ยคือเหมือนกับเข้าใจดนตรีด้วยนะคะแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยขั้นตอนการทำงานจริงๆกว่าจะออกมาเป็นเพลงเนี่ยคือมันยากนะมันไม่ได้มาได้ง่ายๆแล้วเราก็ควรจะรู้ด้วยว่ามันยาก
อืม อืม
ฉะนั้นก็เลยนันจะอยู่ในทุกช่วงของการอัดเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นการคืออัดร้องละ6วันอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็มีการคืออย่างที่บอกว่าประชุมตอนแรกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องเนี่ยอยากให้มันเป็นเรื่องราวของนันจริงๆมันก็เล่านันก็เปิดใจที่จะเล่ากล้าเล่าให้ทุกคนฟังว่าโอเคเรื่องราวเป็นอย่างนี้ไอเดียในการทำ
อืม อือฮึ อืม
MV ด้วยหลายๆอย่างแล้วก็
อืม
สุดท้ายพอเพลงมันออกมาเรากล้าพูดได้เต็มปากว่าเนี่ยเพลงเรา
คือเหมือนเรามีส่วนร่วมในทุกช่วงเพราะปกติ
ใช่อยู่กับมันตลอดค่ะอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นอะไรแบบดนตรีอะไรเป็นแต่ว่าอยู่กับมันตลอด
อา เพราะปกตินักร้องโอเคได้เนื้อมาได้ไกด์มาฟังร้องตามจบ แต่นี่คือทุกช่วงทุกขั้นตอนของฝืนยิ้มเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ต้องภูมิใจมากกว่าเพลงก่อนๆว่าการทำงานอื่นๆสินัน
ภูมิใจเพราะว่ามันยากที่จะได้มา
อืมเหมือนต้องใช้ความพยายามแล้วก็อดทนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอย่างแบบตอนแรกที่ฟังเทคแรกตอนที่แบบอัดมาเป็น
แล้ว
demo แล้วแบบเป็นร้องนั้นไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีการแก้แล้วคือแบบว่า
อืม
คือพี่ๆเขาบอกว่าดีแล้วในการที่แบบโอเคเราบอกของเราไปตรงๆเลยว่าเรายังไม่พอใจมันนะ คือถ้ามีโอกาสแก้ได้ก็ควรแก้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าเราก็เต็มที่ด้วย
เต็มที่ก็ไม่ได้อยากให้ออกมาโดยที่แบบ เฮ้ยมันยังไม่สุดมันยังไม่ดีมันยังไม่ใช่แล้วให้ทุกคนฟังมันอยากให้โอเคแบบมันเป็นอะไรที่ทุกคนน่ะน่าจะได้ยินเสียงเสียงนึงที่ออกมามันคือความตั้งใจแล้วก็อยากให้ทุกคน
อืม อืม
ได้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของมูดโทนในเพลงจริง
ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นเพลงแรกของเราจริง
เป็นเพลงแบบเพลงเรามากๆค่ะ
ๆ อาเพราะว่าที่ผ่านมาก็โอเคได้ฟังไปบ้างมันก็ เหมือนยังไม่ใช่ใช่ไหม
คือเพลงที่ผ่านมามันจะมีโจทย์เพลงที่ครอบเอาไว้อยู่อะอย่างเช่นหรือว่าเธอเนี่ยมันคือเฮ้ยมันสดใสอยากให้เปิดมาภาพแรกเป็นภาพที่สดใสค่ะเราก็โอเคลองสดใส
อืม อ่า อือหือ
ถามว่าทำชอบไหมก็ชอบนะคะเป็นอีกเพลงที่มันก็สำหรับนันคือเป็นเพลงที่ดีเป็นเพลงที่อารมณ์ดีด้วยแล้วก็อย่างข่าวร้ายหรือเปล่าเป็นเพลงที่หลายคนรู้จักจากเพลงนี้เลย
อืม อ่า
นะคะเพราะว่ามันอาจจะแตกต่างจากต้นฉบับมากบางคนไม่ทราบเลย่ว่าเป็นแบบรีเมคหรือว่าเป็นแบบ cover ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ใช่อ่าฮะ
ก็เป็นแต่ละโจทย์เพลงที่ทำมากกว่าแต่ว่าอย่างเพลงเนี้ยเป็นโจทย์ที่แบบว่าจากตัวเราเอาจากตัวเราทั้งหมดมันก็เลยเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเพลงของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเหมือนว่าเราก็ได้ทำเองจริงๆด้วย
เหมือนเลี้ยงลูกอ่ะมันเห็นพัฒนาการ
ใช่ใช่ มันน่าภูมิใจเนาะ
ใช่
<laughs> เพราะว่าคืออันละครก็ผ่าน ประกวดเวทีนู้นเวทีนี้พี่ก็ตามนันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะพี่จะบอก
ขอบคุณค่ะ
เออจนตอนนี้ก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วดีใจด้วยดีใจด้วย
ค่ะ
MV เป็นไง MV
MV ก็อย่างที่บอกว่าอยากมีส่วนร่วมกับทุกอย่างของเพลงนี้เลยก็เล่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าบางช่วงบางตอนของใน MV เนี่ย มันจะต้องระเบิดอารมณ์ละ
เล่นเป็นนางเอกใช่ไหม
เป็นนางเอกเลยค่ะอยู่คนเดียวเลยค่ะในนั้นนะคะไม่มี partner ไม่มีคู่ที่เล่นด้วยเลยนะคะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
เล่นเองเออเองคิดเองเออเองคนเดียวนะคะแล้วก็
เออเออเออ
กำลังพูดถึง30นาทีก่อนที่จะเข้างานแต่งงาน ตัวเราเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาว
อืม อ่าฮะ
แล้วเราก็ต้องเข้าไปทำพิธีแบบว่าไปร่วมงานกับเขาด้วยแต่ว่าไอ้ก่อนที่จะไปเข้าร่วมเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกยังไงอันนี้ต้องไปดู
เหมือนเตรียมตัวเตรียมใจว่า
ใช่
จะเข้าไม่เข้าหรือถ้า
เขาจะต้องไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาวธรรมดาแน่นอน
เข้าไปจะต้องทำยังไง
ใช่
ตอนนี้ก็สามารถ search ดูใน YouTube ได้แล้ว
ใช่ค่ะก็กด search เป็นชื่อนั้นได้เลย
อืมครับผมอ่ะก็เข้าไปดูกันนะครับผมหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วปล่อยมิวสิกวิดีโอมาแล้วเช็คกระแสตอบรับบ้างอย่างว่าเป็นไงบ้างแฟนเพลงชอบไหม
ค่ะ ชอบค่ะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเพลงเพราะเพราะกว่าที่คิด
อืม
คือนันเองก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่นันกล้าพูดได้เต็มปากว่ามันเพราะ
อืม
ในส่วนของส่วนตัวของนันนะ
อือฮึ
อาจเป็นรสนิยมของนันด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือตั้งใจมากอะค่ะฉะนั้นคือพอออกมาเนี่ย อะไรที่เราทำเต็มที่แล้วพอตั้งใจมากเต็มที่แล้วเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกว่าแบบผิดหวังอะ
อืม
คือกระแสตอบรับจะเป็นยังไงสำหรับนันคือ happy หมดแล้วก็พร้อมที่จะรับคำติชมได้ตลอดค่ะ
ได้เลยโอ้โหน่ารักมากดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆนะเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่แบบนานมาก
นานค่ะ
<laughs> กว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองสักทีอ่ะให้นันฝากหน่อยถ้าเผื่อคุณผู้ฟังฟังอยู่อยากจะดาวน์โหลด
ใช่ ค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะช่วงนี้ก็นันว่าจริงๆเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ถูกกฎหมายข้อหนึ่งที่ดีกว่าเพลงที่เป็นเพลงแผ่นผีนู่นนี่ก็แน่นอนนะคะเรื่องของคุณภาพเสียง
คุณภาพอ่า
ใช่ไหมคะแล้วก็คือเราฟังได้อย่างไม่อายใครว่าเฮ้ยเนี่ยของจริงเราอุดหนุนนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับเพลงฝืนยิ้มนะคะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน492 222โทรออกกด36นะคะก็จะเป็นรหัสดาวน์โหลดของนันนะคะโหลดได้ตั้งแต่เพลงขอให้มันจริงหรือว่าเธอข่าวร้ายหรือเปล่าแล้วก็เพลงนี้ฝืนยิ้มนะคะหรือว่าจะเป็นทาง
อืม
iTunes Deezer KKBOX Qikplay ก็ได้ค่ะ
อืมจะมีเพลงต่อไปไหมก็คือตอนนี้มันมีสี่ซิงเกิลแล้วใช่ไหม
ใช่
มันจะมีจนแบบเต็มอัลบั้ม
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะปลายปีน่าจะได้ฟังกันอีกซิงเกิลแน่นอนค่ะ
โอ้ยนะรอฟังนะถ้ามีอะไรอัปเดตก็สามารถให้ทีมงานส่งข้อมูลติดต่อมาได้เลย
ได้เลย ได้เลยค่ะ อยากไปมากเลยอยากไปแบบตัวเป็นๆเลย
เนอะ ว่างๆแวะมาเล่นด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนันมากนะขอให้สนุกแล้วก็ เพลงนี้ได้รับการตอบรับแล้วก็แฟนเพลงชอบกันเยอะๆเลย
ได้ค่ะ
นะขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ และนี่คือ